อ้าวครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาดู ลูกปืนปลายก้านนะครับ 3 ลูกนี้ เป็นของปลายก้าน เทน่าทั้งหมดนะครับ ความโตความกว้าง รูในรูนอกเท่ากันหมดนะครับ ต่างกัน ที่ รองลูกปืนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกัน อันนี้ของเทียม เทียมแท้ๆ <laughs> ไม่ใช่ เขาจะพูดว่าของเทียบโรงงาน แท้โรงงานอะไรประมาณนี้นะครับ ดูนะฮะ กล้องไม่โฟกัสนะ อ่ะ นะฮะ อันที่สองก็คือ แท้ Honda นะครับ โฟกัสละ แท้ Honda นะครับ อันที่สองนะ ดู แล้วก็จะดูครับว่าต่างกันตรงไหนนะ ต่างกันที่ปลายตรงนี้นะ ปลาย ตัวที่สาม อันนี้ เป็นปลายก้านนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้แต้มว่ายี่ห้ออะไรนะ แต่มันมาพร้อมก้าน ของญี่ปุ่น เห็นไหมครับ กับ Honda กับญี่ปุ่น ไอ้ลูกนี้ ยี่ห้อโยอะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้ลูกละประมาณ ไม่เกิน50 บาทนะ ไม่จำไม่ได้อะ ประมาณตีว่าไม่เกิน50 บาทแหละ ปัญหาก็คือ ลูกปืนเนี่ย มันวิ่งไงไหมรอยสึกหรอนะ แล้วทำมันมีระยะ คลอนของระหว่างก้านกับ ลูกปืนนะ แล้วก็สลักมาเนี้ย เห็นไหมมันสึกไปเยอะเลย ทำให้การดังนะครับ ทีนี้ ผมก็ทำการนะ ไปซื้อ ลูกปืนก้านตัวใหม่ แท้เบิกมาเลยตัวนี้ไอ้นี่ร้อย เกือบ200 บาทอะ108 109ประมาณนั้น180 190แต่ทีนี้มันไม่อยู่แล้วไง เนื่องจากว่า เจ้าเนี่ยมันทำให้ตัวมันเองสึกนะ แต่ ตัวมันเองสึกอย่างเดียวไม่พอ มันไปกัดก้านนะฮะ กัดก้านร่องก้านตัวบนอะสลักตัวบนอะ เป็นรอย พอเป็นรอยทีนี้เราซื้อลูกปืนตัวใหม่ที่แน่นมาก็จริงนะ แต่ ก้านมันสึกไปแล้วอะสึก ไป ในระดับหนึ่งแล้วอะมันก็ไม่อยู่ไง ทีนี้งานเข้าอะเปลี่ยนแค่ลูกปืนสลักปลายก้านอย่างเดียวไม่หายนะครับโอ้โห ก็ต้องเปลี่ยนก้านนะ เปลี่ยนก้านก็ มีให้เลือกหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับ ก็ตั้งแต่ราคา 200 จนถึง 700-800 บาทนะครับ ก็ เผอิญว่า ซ่อมเที่ยวนี้ก็คือเอาให้ดีไปเลยครับ ก็ ในท้องตลาดตอนนี้มันก็มียี่ห้อปีกนก ซึ่งเป็นปีกนก เขาบอกว่าเป็นปีกนกแท้โรงงานนะ เราก็ไม่อยากได้นะ ก้านหนึ่งก็ ประมาณ 300 ไปปลายๆ 400 อะไรประมาณนั้น ก็ไม่เอาดีกว่า ก็เลยมองสูงขึ้นไป ก็มีไอเทน กับ อะไรประมาณเนี้ย ราคาก็ 500 ปลาย 600 อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ เป็น ของไม่มียี่ห้อ แต่ บอกว่าแท้ญี่ปุ่นนะ มันมาเป็นซองสีขาวๆ ก็เลยซื้อมานะครับ มาดูลักษณะก้านแล้วก็ ใช้ได้ เมื่อกี้ก็เลยลองเอาไปเทียบกับของไต้หวันดูนะ สีต่างกันเลยฮะ นี่ลูกปืนปลายก้าน อันนี้แท้ Honda นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ โย อะไรไม่รู้ เอ่ยชื่อไม่ได้ นะครับ เห็นไหมฮะ ร่องขอบมันไม่มี สันขึ้นมานะ ต่างกันกับ Honda นะ ต่างกัน นิดหน่อย แต่เจ้าตัวนี้สันหนาเลย แต่ไม่มี บ่าประคองตรงกลางนะครับ เห็นไหม อันนี้สันขอบขึ้นมารัด หัวลูกปืนนะครับ รัดหัวลูกปืน แล้วก็มีตัวประคอง ตรงกลางนะครับ สองเส้นนะ แต่เจ้าตัวนี้ เห็นไหมครับ เขาทำสันขึ้นมารัด ปลายลูกปืนยาวจากขอบจนถึง ตรงนี้นะ เขาเลยไม่จำเป็นต้องทำร่องประคอง ลูกปืนเหมือนเจ้าของแท้นะครับ นี่แท้ Honda อันนี้แท้ญี่ปุ่น ก็ใช้ได้ทั้งสองลูกเพราะใหม่ทั้งคู่นะ นี่ใส่ไปแล้ววิ่งไม่ถึง100 กิโลเมตรเลย ตอนแรกก็เข้าใจว่า เจ้าลูกปืน เสื้อสูบ ลูกสูบหลวม เข้าใจว่าลูกปืนปลายก้านหลวม แล้วก็ได้ทำการนะครับ เอาเสื้อสูบ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเอาเสื้อสูบ ของลูก มีเสื้อสูบสำรองอันนึงเอาลองเอาไปคว้านดูแล้วก็มาใส่ ไม่หายบอกเลย วิเคราะห์ผิด เสียตังค์แน่นอน เสียตังค์เพิ่มนะ นี่เจ้า ที่ว่านะ แท้ญี่ปุ่น แต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ ดูลูกปืน ข้อเหวี่ยงกันนะ เป็นก้านเก่านะครับเป็นก้านเก่าเก็บนะครับของ ร้านอะไร ตั้งแต่นู่นแหละยุค 90 นู่นแหละ ขายไม่ออก เราก็ไปหาซื้อมา นี่ ก็ที่ว่าไอ้ยี่ห้อโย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 อะไรเนี่ยแหละ นี่ ดูลักษณะนะครับโดยรวม เดี๋ยวนี้ก็มีก้านสูบหลายยี่ห้อมากมายนะครับตัวก้านนะครับหนากว่า ก้านหนากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนื้อก็ต่างกัน ไม่รู้ว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยหล่อก้านมาหรือว่าเป็นก้านปั๊มนะผมก็ดูไม่เป็น แต่พวกเนี้ย มันจะดูที่ ชิ้นงานแหละความแข็งแรงอ่ะถ้ามันไม่แข็งพอ มันก็ทำให้การพังง่ายนะครับมันไม่รองรับ รอบสูงๆนะ แท้เดิม ติดรถกับ แท้ ศูนย์สมัยเนี้ยมันก็ไม่เหมือนกันนะ แท้ติดรถของบีดหรืออะไรนะก้านนี่แทบจะเงาเลยแบบ เงา ของโนวาก็เงานะครับ แท้ติดรถอ่ะ มันจะเขียนว่า KW7 ที่ก้านเลย แต่ก้านแท้โนวาแท้ศูนย์ทุกวันนี้มันไม่ได้ปั๊ม KW7 มันปั๊ม168ปั๊ม168แล้วตรงนี้เป็น NC NW อะไรทุกอย่างแท้นะ ก็ หลายราคาเหมือนกันนะหาซื้อได้ ถ้าตาม แถวบ้านผมก็1,000 กว่าบาทก้านบีดก็1,200ก้านโนวาก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวพา ไปอัดสลักก้านกันดีกว่านะ โอเค